มดเหม็น ขนาดลำตัวประมาณ 2 มิลลิเมตร สีลำตัว หัวและอก สีดำ ท้องและขา สีน้ำตาลอ่อนจนเกือบโปร่งแสง หนวด แบบหักข้อศอก geniculate antenna มี 12 ปล้อง ขา เรียวยาว สีอ่อน ท้อง มีเพดิเซลหนึ่งปุ่ม เชื่อมระหว่างอกกับท้อง กลิ่นเหม็น ปล่อยออกจากต่อมกลิ่นเมื่อถูกรบกวน เป็นกลิ่นฉุนเฉพาะตัว พฤติกรรมและที่อยู่อาศัย ชอบอยู่ในที่อุ่นและชื้น เช่น รอยแยกของผนัง กระถางต้นไม้ หรือบริเวณใกล้ท่อระบายน้ำ มักสร้างรังภายนอกอาคาร แต่สามารถย้ายเข้ามาในบ้านได้ มดงานเคลื่อนไหวเร็วมาก และมักสร้างเส้นทางตามขอบผนังหรือพื้น ชอบอาหารที่มีน้ำตาล แต่สามารถกินไขมันและซากสัตว์ได้ด้วย วงจรชีวิต ใช้เวลาโตเต็มวัยประมาณ 34 ถึง 38 วัน มีวรรณะสืบพันธุ์ที่มีปีกแบบเมมเบรน มดราชินีสามารถอยู่ได้นานหลายปี มดเหม็นเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ควบคุมได้ยาก เพราะรังมีหลายจุดและมักซ่อนอยู่ในที่เข้าถึงยาก